สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ขอแนะนำสินค้า อีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นรถแทรกเตอร์มือสองจากร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ คันนี้รถจดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ยางหลังสวยนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวรถใบดันดินหน้าและผานพวนหกนะคะ เปิดราคาที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็ดาวน์น้อยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ สภาพนี้นะคะก็คือสภาพเดิมที่รับเข้ามานะคะ เรายังไม่ได้เก็บงานนะคะ ก่อนจัดส่งลูกค้านะคะ ทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้รอบคันให้พร้อมใช้งานนะคะ มีรับประกันหลังการขายนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งถึงบ้านด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ไปใช้งานนะคะ คันนี้รถรุ่น M นะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะคะ ที่เป็นรถรุ่น M ที่ดาวน์น้อยนะคะ ดาวน์ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ รถแทรกเตอร์มือสองเกรด A นะคะ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ สนใจให้รีบเข้ามาชมนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นเป็นที่หนึ่งเรื่องรถไถค่ะ สวัสดีค่ะ